วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีง่ายๆ วิธีล้างรากต้นไม้ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ก็เอาต้นโกนิมาอันนี้ช้างแดงนะครับนั้นวิธีแรกคือ เราจะต้องเอาดินทั้งหมด ที่เป็นของเก่าทิ้งนะครับเพราะนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับ ก็หาภาชนะมาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ แซะข้างๆก่อน แล้วก็ เคาะหน่อย เนี่ยก็จะแบบ เห็นไหมก็จะเริ่มออกมาแล้ว เพื่อป้องกันเรื่องรากเสียด้วยนะครับ อ่ะ โอเคคราวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะ ก็ ถ้ามีอุปกรณ์ เล็กๆอย่างนี้นะครับเขี่ยตรงกลาง เรียบร้อยเอาดินเก่าทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรา เอา น้ำเปล่ามา น้ำเปล่าเดี๋ยวสบู่ใส่ แค่ตีเป็นฟองอ่ะยังไม่พอครับ เดี๋ยวใส่ไปอีกใส่ไปอีก ใส่ไปอีกโอเคนะครับ ก็เหมือนเวลาอาบน้ำนะเนี่ยครับ ตีเป็นฟองเสร็จแล้วล้างไปเลยครับ ล้างไปเลย นะเพราะว่าใช้น้ำสบู่จะเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย ไหนเนี่ย รากมันเสียใช่ไหมเราก็ตัดทิ้งไปเลย โอเคสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าครับ นี่ครับล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่ง ล้างประมาณนี้ก็พอนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็พอ นะเสร็จแล้วเนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผึ่งลมให้แห้ง เดี๋ยวเราก็ ค่อยเอามาลงกระถางปลูกใหม่นะครับ